สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ โอ้โหนะครับ ล่าสุดนะครับ มีกระแสข่าวสะพัดออกมานะครับ ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ คณะกรรมการสอบวินัยนะครับ ได้ออก ได้มีการออกมติเอกฉันท์แล้วนะครับ ว่า ไล่ออกบิ๊กโจ๊กนะครับ ตอนนี้ก็คือรอส่งไปที่บิ๊กต่ายนะครับ หรือว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ปานเพชรนะครับ รอให้บิ๊กต่ายนะครับเซ็นนะครับ ตามที่คณะกรรมการนะครับ ลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับ โอ้โหเรียกว่า ถ้าโดนไล่ออกเนี่ยก็คือ พวก เรียกว่าอะไร เงินบำรุงบำนาญพวกอะไรเงี้ยก็คือเกี่ยวกับราชการนี้น่าจะไม่ได้นะครับ หรือ ถ้า ถามว่าไปต่อได้ไหมสู้ได้ไหมก็ต้องไปร้องเหมือนเดิมครับ ครั้งก่อนที่ว่า ที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ไปสู้ที่กพกตลนะครับ คณะพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับ แต่เขาก็ยืนกลางไปทางกตลนะครับ ว่า อาการที่บิ๊กต่ายเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย อชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดไปร้องทางกพกตลเนี่ย คือมันก็น่าจะออกมานะไม้เดียวกันนะครับ ว่า ผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยไล่ออกเนี่ยอาจจะชอบชอบด้วยกฎหมายก็ได้นะครับ มันมันมันจะออกแค่สองด้านว่าชอบกับไม่ชอบ แต่แต่ในมุมมองว่า มันน่าจะชอบมากกว่านะครับ และทีนี้ถ้าผลออกมาแล้วบิ๊กโจ๊กก็ต้อง อ่าไม่ได้เป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กเป็นลบบิ๊กโจ๊กก็ต้องไปร้องที่ อ่าศาลปกครองสูงสุดนะครับ ถ้าศาลปกครอง ยืนยันนะครับ อ่ามองตามที่คณะกรรมการอ่า สอบวินัยร้ายแรงอีกเนี่ยก็คือน่าจะจบครับทีนี้บิ๊กโจ๊กก็หมดสิทธิ์ที่จะได้กลับมาเป็น ตำรวจนะครับ หรือว่าเป็นรองผบตรนะครับ หรือว่าจะได้กลับมารับราชการอีกครั้งนึงเนี่ยน่าจะยากเลย เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ต่อให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปสู้นะตอนนี้ ในมุมมองของผมเนี่ย จากที่วิเคราะห์ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบมาเนี่ยยันตอนนี้ผมว่า อันนี้น่าจะปลายไม้แล้ว น่าจะมาปลายทางแล้ว คือถ้าสู้เนี่ยก็เหนื่อยแล้วก็ยากด้วย โอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ยมันมันมีน้อยนิดมากเลยนะครับ แต่ก็ยังไงก็ยังเอาใจช่วยอยู่นะครับ คือถ้าสมมุติว่า ถ้าเรามองดูว่าเออ ถ้าจะรอแค่ทางปปชเนี่ย อ่าถ้าปปชเนี่ย ยกคำร้องว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดใช่ไหม แต่ หน่วยงานอื่นบอกบิ๊กโจ๊กผิดหมดเลย แล้วอย่างนี้คือบิ๊กโจ๊กจะสามารถกลับไปได้ไหม หรือว่าก็ต้องเอาทางคำปปชเนี่ยไปยื่นว่าเนี่ย ทางปปชตรวจสอบแล้วนะว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิด ไม่มีเส้นเงินไปถึงอ่าผิดแค่พันตำรวจโทคิดปริยเกต อ่าเยอะและยิ่งล่าสุดนะ อ่ามินนี่อ่ะก็โดนโดนจับอีก อืม นะครับ มันก็เลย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 ถามว่า อ พอมินนี่เนี่ย ที่โดนโดนจับอีกเนี่ย ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเขาน่าจะ ฝาดล้างให้หมด ดูแล้วโอกาสที่จะ กลับมานี่น่าจะยากนะครับน่าจะโอ้โห แล้ว ถ้าในมุมมองนะครับว่า เนี่ย โอกาสที่จะกลับมาเนี่ยน่าจะยาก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 มาก อืม คือ มันมองไม่เห็นแทบจะมองไม่เห็นทางเลยตอนนี้ว่าบิ๊กโจ๊กจะทำยังไงให้กลับไปนี่ยังไม่รวมถึงทางอ่าทางปปงอีกนะ ที่ อ่าตรวจทรัพย์สินที่อายัดทรัพย์สินบิ๊กโจ๊กไปเนี่ย ตรงนี้นะ ถ้าพูดถึงเนี่ย อ่า ต้องรอดูบิ๊กโจ๊กว่าบิ๊กโจ๊กจะสู้แนวไหนเพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้วอะตอนเนี้ยถ้าท่านในมุมมอง มันยากแหละ อ่า คือทางไปมันมันไม่มีละคือตอนนี้มันเป็นทางแคบๆไปแล้ว เป็นทางเหมือนเหมือนเข้าไปในซอยแล้วไปเจอทางตันอะตอนนี้ โอกาสที่จะได้กลับมาในค่อนข้างที่จะยากนะครับ ก็ ถ้าใครได้ดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นนะตอนนี้คือมีข่าวสะพัดออกมาว่า ผลวินัยร้ายแรงออกมาแล้วว่า ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการ โอกาสที่จะ กลับมาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากคือยังไงมันก็ต้องออกไป ผมมองนะ ทางอ่ะมันก็ต้องออกไปไม้เดียวกันว่า ผิดวินัยร้ายแรง นะก็ต้องตามตามกันมาเนี่ยทีนี้แล้วด้วยด้วยว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ เป็นคู่ขัดแย้งกันหลายคนด้วยอย่างเงี้ยอืมฟ้องร้องเขาไว้หลายคนเนี่ย มันมันก็ทำเขาเรียกว่าอะไร มันมันโอกาสที่มันจะพลิกล็อกกลับมามันมันก็ยากอ่ะก็เหมือนกับคนไม่ถูกกันอ่ะใช่ไหมแล้วเขาจะ ทำให้มันถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ คือพูดง่ายๆ อืมตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็คือ เอาพูดตรงๆเลยนะว่าหมดหมดทาง คือถ้าร้องตามที่เขาบอกอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบอ้าวคุณก็ไปคุณก็ไปร้องเอากพกตลอ่ะ อ่าพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจอ่ะ ก็ถามว่าแล้วมัน มันจะได้ไหมล่ะมันจะได้กลับมาไหมล่ะ ต่อให้ไปร้องขนาดไหนยังไงมันก็ โอ้โหยาก หมดหมดทางจริงๆอืม ก็รอติดตามดูต่อไปนะครับข่าวนะครับว่า การที่มีกระแสข่าวมาครั้งนี้มันเป็นเรื่องจริงไหมเดี๋ยวรอเขาอาจจะออกมา แถลงข่าวหรืออะไรนะครับว่า เป็นยังไง ตอนนี้นะครับก็รอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า จะออกมาหัวหรือก้อย จะเป็นคุณกับทาง บิ๊กโจ๊กหรือไม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ